เรียนรู้พันไม้ จะได้ช่วยกันรักษา เรียนรู้สัตว์ป่า ควบคุมสมดุลโลกเรา โลกสวยสดใส
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยฉัตรชวลิต ศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 ผู้รับผิดชอบโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2565 ค่ะ ในปีนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขต 4 เป็นเจ้าภาพในการจัดค่ายเครือข่ายเชิงพื้นที่ เพื่อพัฒนาโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ความยั่งยืน หรือที่เรียกว่ารักพงไพรเน็ตเวิร์กหรือ RN ในปีนี้มีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 4 เขต ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมได้แก่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขต 1 ตรังเขต 1 สุราษฎร์เขต 1 และภูเก็ต โดยความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทั้งสิ้น 13 หน่วยงาน ซึ่งในปีนี้มีครูผู้เข้าร่วมอบรมจำนวนทั้งสิ้น 80 คน จัดขึ้นณอุทยานแห่งชาติหาดขนอมหมู่เกาะทะเลใต้ อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช
กระทือไพร ลำไยยอ กระเช้า
นี้ผมเป็นหนึ่งในคณะทำงานโครงการพัฒนาครูแกนนำเยาวชนรักพงไพรประจำปีพุทธศักราช 2565 กิจกรรมหนึ่งที่ผมได้มาเข้าร่วมในครั้งนี้ ก็คือกิจกรรมสามรัก ซึ่งผมได้เห็นคุณค่าในกิจกรรมนี้มากๆ เป็นกิจกรรมที่ทำให้เยาวชนรักชาติ รักศาสตร์ รักกษัตริย์ เป็นการบูรณาการกิจกรรม การสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ให้นักเรียนได้รู้ถึงพระราชกรณียกิจ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่ในสมัยก่อนจนถึงปัจจุบัน เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับทำให้เราเนี่ยนะครับได้เห็นคุณค่าที่ชัดเจน ดังนั้นเนี่ยนะครับในค่ายอื่นอาจจะมีหรือมีน้อยนะครับ แต่ค่ายนี้เนี่ยนะครับทำให้คนเนี่ยเห็นคุณค่ามากๆนะครับ
สำหรับค่ายของเรานะคะให้ความสำคัญนะคะ เกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ ทรัพยากรและก็สิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งในส่วนของครูอ้อมนะคะ ได้รับผิดชอบในส่วนของขยะค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยขยะนะคะ เป็นปัญหา ใหญ่ ๆ เลยนะคะ คุณครูที่มาเข้าค่ายในครั้งนี้นะคะ ก็จะได้รับนะคะกระบวนการในการที่คุณครูเนี่ยจะนำไปสอนนักเรียนที่โรงเรียนหรือว่าจัดค่ายของนักเรียนนะคะ คุณครูเนี่ยจะได้รู้ว่าขยะเนี่ยก่อนที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะลดการใช้มันได้หรือไม่นะคะ ในเมื่อเรามีขยะอยู่ในมือแล้วเนี่ยเราพอที่จะลดทำให้ขยะเนี่ยมันลดน้อยลงได้ไหมนะคะ กิจกรรมที่เกิดจากค่ายนี้จะทำให้คุณครูเนี่ยเห็นว่าขยะเนี่ย สามารถที่จะนำไปใช้ทำให้เกิดคุณค่าได้มากน้อยแค่ไหน รวมไปถึงการหวงแหนนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ คุณครูก็จะนำไปขยายผลกิจกรรมนี้เนี่ยต่อไปยังนักเรียนหรือเพื่อนครูนะคะ หรือค่ายต่างๆ ที่คุณครูจะนำกลับไปทำ
วันนี้ก็เป็นโอกาสดีครับดีใจมากที่ได้มาร่วมกิจกรรมค่ายเยาวชนองค์ไพรนะครับในเครือข่าย RN ภาคใต้ ซึ่งในกิจกรรมนะครับพวกผมได้เข้าร่วมก็ให้รู้จักกิจกรรมที่สำนึกสามรักรักชาติรักศาสตร์รักษัตริย์นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับในกิจกรรมทุกกิจกรรมที่ผ่านมา ทำให้ เราครูวิทยากรนะครับสามารถนำไปต่อยอดขยายผลให้กับเยาวชนที่อยู่ในโรงเรียนได้อย่างแน่นอนครับ ซึ่งตัวอย่างเช่นนะครับกิจกรรมที่เกี่ยวกับ สวนพฤกษศาสตร์นะครับที่ทำให้รู้จักพืชพันธุ์ที่อยู่ในพื้นถิ่นนะครับสามารถบริการให้นักเรียนสามารถเอาไปใช้ในสามรักนะครับแล้วก็แน่นอนครับใน8กลุ่มสาระก็สามารถบูรณาการได้ ยกตัวอย่างเช่นพันธุ์พืชต่างๆ เช่นต้นกล้วยนะครับวิธีการบริหารจัดการส่วนต่างๆ หรือเอาไปใช้ประโยชน์นะครับแน่นอนได้หมดเลย การอนุรักษ์ สัตว์ป่านะครับรู้จักสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศนะครับ รู้จักพันไม้ต่างๆ ที่อยู่ในป่าแต่ละชนิดนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ นอกจากที่ครูวิทยากรจะได้ความรู้แล้วก็จะเป็นเปิดโลกทัศน์นะครับเปิดทัศนคติที่ดีจะให้เยาวชนของชาตินะครับ รู้จัก ที่จะรักธรรมชาติและร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนตลอดไป ซึ่งแน่นอนว่า นอกจากได้ความรู้และก็สิ่งที่เอาไปประยุกต์ใช้แล้วพวกเราก็มีความยินดีนะครับที่จะเป็นตัวแทนนะครับ ของหน่วยงานต่างๆ ที่เข้ามามีส่วนร่วมในภาคีเครือข่ายนะครับ ที่จะพาไป เสริมแต่งปรับปรุงหรือพัฒนาต่อยอดให้เยาวชนของเราเป็นเยาวชนที่สมบูรณ์แบบ และก็สามารถบูรณาการทักษะชีวิตเข้าไปได้ด้วยในกิจกรรมต่างๆครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เรียนรู้พันไม้ จะได้ช่วยกันรักษา เรียนรู้สัตว์ป่า ควบคุมสมดุลโลกเรา